รวม ห้า จุดเด่นข้อดีของไมโครอินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ตัวไมโครอินเวอร์เตอร์จะมีระบบ Optimizer ที่ช่วยดึงประสิทธิภาพการผลิตไฟให้ได้เต็มประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าจะมีเงามาบดบังที่แผงใดแผงหนึ่ง ก็จะไม่ทำให้การผลิตไฟฟ้าในแผงอื่นๆได้น้อยลง ทำให้ผลิตไฟฟ้าได้สูงสุดตลอดเวลา สอง ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์จะมีระบบป้องกันการไฟไหม้ ด้วยการเดินระบบของไมโครอินเวอร์เตอร์นั้นมีแรงดันต่ำมาก ลดความเสี่ยงเรื่องไฟฟ้าช็อตหรือไฟไหม้ สาม ติดตั้งและดูแลง่าย ไมโครอินเวอร์เตอร์ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟแรงดันสูงจำนวนมาก ทำให้ลดต้นทุน และสามารถตรวจสอบการทำงานรายแผง ได้ผ่านแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ สี่ ขยายระบบได้สะดวก ถ้าหากเราต้องการที่จะเพิ่มแผงโซลาร์เซลล์ในอนาคต ไมโครอินเวอร์เตอร์จะทำการขยายระบบได้ง่าย โดยไม่ต้องอัปเกรดตัวอินเวอร์เตอร์หลัก ห้า ราคาประหยัด เพราะว่ามี Rapid Shutdown ในตัวไม่ต้องซื้อแยก และลดการใช้สายไฟในระบบ ซึ่งช่วยลด cost ได้มากขึ้น